เรื่องราวนี้ค่ะเป็นเรื่องราวของลูกรักตัวจริงนะคะเพราะว่า FIVB เนี่ยเขาออกมาทำสกู๊ปโชคชะตาชีวิตของสาวไทยในศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ค่ะแล้วคุณจะรักทีมชุดนี้ยิ่งกว่าเดิมนะคะเพราะว่าเป็นที่รักของคนทั้งโลกไปเรียบร้อยแล้วค่ะหลายครั้งหลายหนนะคะทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยมักจะถูกแซวว่าเธอคือลูกรักของ FIVB เพราะว่าสื่อหลักขององค์กรเนี่ยมักจะมีการโพสต์เกี่ยวกับสาวไทยหลายต่อหลายครั้งนะคะบางครั้งเนี่ยก็เปลี่ยนรูปปกบน Facebook เป็นรูปสาวไทยในช่วงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง บ้างทั้งที่ทีมชาติอื่นๆเนี่ยเป็นแชมป์ก็ตามค่ะกระทั่งล่าสุดในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ Twitter Volleyball World เนี่ยออกมาทำเป็นสกู๊ปเกี่ยวกับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเอ่อเหมือนมีการโปรยข้อความเอาไว้บอกว่าเป็นการเดินทางที่น่าจดจำของสาวไทยในศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ภายในคลิปค่ะจะเป็นภาพที่สาวไทยในยุคปัจจุบันเนี่ยตัดสลับกับภาพยุคของรุ่นพี่เจ็ดเซียนเนื้อหาเนี่ยเป็นรุ่นราวเป็นเรื่องราวของรุ่นน้องที่มีการสานต่อตำนานความยิ่งใหญ่ของรุ่นพี่ดูแล้วเนี่ยทำให้เข้าใจเลยว่าสาวไทยแต่ละคนเนี่ยโอ้โหเออฝึกซ้อมมาอย่างหนักเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็แต่ละคนเนี่ยตั้งใจมากๆเออคุณผู้ชมคะดูแล้วก็เรียกได้ว่ามีแต่รอยยิ้มนะคะนอกจากนี้ค่ะในสกู๊ปเนี่ยยังมีการพากย์บรรยายด้วยว่าในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยถือเป็นบทใหม่ของนักตบทีมชาติไทยหลังจากที่อำลาสนามของรุ่นพี่ที่เป็นตำนานซึ่งพวกเธอเนี่ยจะต้องมีการสานต่อตำนานเหล่านี้โดยในศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ค่ะสาวไทยยุคใหม่เนี่ยกำลังกลายเป็นข่าวดังแล้วก็ได้รับความนิยมจากแฟนๆทั่วโลกหลังจากที่เอาชนะแชมป์โลกได้เอ่ออย่างเซอร์เบียแล้วก็จีนนะคะคู่ปรับโอ้โหเรียกได้ว่าเอาชนะได้อย่างน่าประทับใจค่ะแถมไม่พอนะคะในศึกเนชั่นลีกของพวกเธอเองเนี่ยยังสามารถสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ผ่านเข้าไปแข่งขันในรอบสุดท้ายเป็นครั้งแรกแม้จะไม่ได้เหรียญรางวัลก็ตามแต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ที่แสนประทับใจนะคะความคาดหวังมันก็ยิ่งสูงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะเนื่องจากว่าผลงานในศึกเนชั่นลีกเนี่ยพร้อมกับแนะนำนักกีฬาแต่ละคนว่าเอ้ยจะมีใครบ้างความน่าประทับใจตรงไหนมีอะไรบ้างเริ่มจากพรพันธ์เกิดปราดค่ะมือเซตเนี่ยเป็นผู้ที่สืบทอดต่อนุสราต้อมคำแล้วก็เป็นกัปตันทีมคอยประสานใจให้กับทีมเป็นหนึ่งอันเดียวกันนะคะแล้วเธอมักจะเป็นคนที่ดึงสติเพื่อนร่วมทีมในยามที่อยู่สถานการณ์วิกฤตเสมอค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นชัชชุอรโมกศรีค่ะเป็นหนึ่งในสองคนที่ทำให้ไทยเนี่ยเรียกได้ว่ายังไงคุณผู้ชม มีทีเด็ดจากการตีหัวเสาอย่างแม่นยำนะคะเธอเป็นคนที่มีความร่าเริงอีกหนึ่งคนเลยก็ว่าได้ค่ะและอีกหนึ่งคนก็คืออัชราพรคงยศค่ะจากการที่ทั้งคู่เนี่ยไปเล่นที่ตุรกีใช่ไหมคะทำให้สามารถมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเล่นได้อย่างก้าวกระโดดแล้วก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆที่จะสกัดกั้นพวกเธอได้ทั้งสองคนเลยนะคะต่อมาค่ะเป็นพิมพิชยากกรำนะคะหญิงสาวผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่ทำให้ได้คะแนนสูงที่สุดในศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง นะคะเหมือนว่าเธอเองเป็นคนที่ทำคะแนนได้เยอะนะคะประสบการณ์ที่ญี่ปุ่นเนี่ยทำให้เธอเป็นมือฉกาจในการตบหัวเสาแล้วคนอื่นๆที่เป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้ทีมไทยเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันก็ยังมีทัดดาวนึกแจ้งหัตถยาบำรุงสุขยิ่งถ้าพวกเธอเนี่ยเล่นได้เล่นด้วยกันกับพรพันธ์แล้วแล้วก็คุณผู้ชมขาบอกเลยว่าทำให้การดูวอลเลย์บอลเนี่ยสนุกขึ้นไปอีกเยอะเลยนะคะในส่วนของปิยนุชแป้นน้อยค่ะตัวรับอีกหนึ่งคนที่สำคัญเลยในการเล่นให้กับทีมมาตั้งแต่ปี ส องพันสิบ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีตัวสำรองอีก เจ็ด คนที่ยังไม่ได้พูดถึงนะคะ ซึ่งพวกเธอทุกคนเนี่ยจะสร้างแรงบันดาลใจในการเล่นที่มุ่งมั่นสามารถต่อการแบบเอาชนะกับทีมระดับโลกได้ และทำให้คนดูเนี่ยต่างหลงไหลในตัวพวกเธอได้อย่างแน่นอนค่ะ ไม่ว่าผลการแข่งขันโชคชะตาครั้งนี้จะเป็นอย่างไร พวกเธอก็คือที่รักของคนไทยทั้งประเทศนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม